ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่น้ำตก Rhain Falls นะครับ ที่เมืองชัฟฟาวเซนนะครับ น้ำตก Rhain Falls ถือเป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในทวีป Europe นะครับ แต่คุณเทสิกาก็บอกว่ายังไม่ใหญ่เท่าไนแองการาแต่ก็ถือว่าอลังการมากทีเดียว ตรงนู้นนะครับก็จะมีเรือเป็นเรือทัวร์นำเที่ยวขึ้นไปตรงเกาะตรงกลางได้หวาดเสียวดีเหมือนกัน
มา
ระวัง step นะจ๊ะ
ตรงถ้ำเนาะมีอะไรข้างใน อุโมงค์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  ระวังด้วยนะคะ ใกล้มากเลยอ่ะ
เราไปดูข้างนอกกัน
ระวังหัว
โอ้ใกล้แบบสุดๆเลย สัมผัสน้ำตกได้เลยนะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราจะนั่งเรือนะจ๊ะ
นั่งเรือกลับข้ามฟาก
อือหือนี่เรือเรา number two แหว
เรือนี้แค่ข้ามฟากพอเราไม่กล้าเข้าไปนั่งเรือใกล้ๆน้ำตก
ก็ถือว่าเราได้ได้ผ่านแม่น้ำ
เพราะเรามีลูกที่ต้องกลับไปดูแลอีกตั้งสองคนเนาะ
น้ำตก Rhine Falls แล้ว Hello. Thank you. Thank you.